สำหรับ H W สิบ ข้อที่ หนึ่ง Scan เซเว่น segment สี่ digit ด้วย INTERRUPT TIMER เขียนด้วยภาษา Assembly โชว์เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มต้นก็จะกำหนดค่า number val เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กำหนดค่า timer ศูนย์เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็กำหนดค่า origin address ของ start ไว้ที่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ของ timer ศูนย์ไว้ที่ ศูนย์ x สอง e ต่อมาก็จะเริ่มการทำงานโดยการ call ฟังก์ชัน init seven seg แล้วก็เคลียร์ อาร์ สิบหก อาร์ สิบเจ็ด แล้วก็โหลดค่า number ไปที่ pointer y แล้วก็โหลดค่าที่เราจองไว้ จาก อาร์ สิบเจ็ด ไปไว้ที่ pointer y ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ timer แล้วก็ call ฟังก์ชัน init timer ศูนย์ ก็จะ push ค่า pointer เก็บไว้ ต่อมาก็จะให้ pointer x ชี้ไปที่ค่า number val ต่อมาก็จะ call ฟังก์ชัน binary to B C D ห้า digit แล้วก็จะให้ pointer y ชี้ไปที่ number B C D เอ่อแล้วก็ call ฟังก์ชัน scan seven segment แล้วก็ increase scan ไปเรื่อยๆจนครบสี่หลัก เอ่อส่วนต่อมาก็จะเป็น delay ของ timer ส่วนต่อมาก็จะเป็นพวกการทำงานของ B C D แล้วก็ฟังก์ชันที่ได้กล่าวไปข้างต้นครับ ขอบคุณครับ